คุณผู้ชมครับเรื่องของการเมืองต้องจับตานะฮะเรื่องประธานสภาผู้แทนราษฎรวันที่สามกรกฎาคมเนี่ยจะมีพระราชพิธีเปิดประชุมสภาพอวันที่สี่กรกฎาคมก็จะมีการโหวตเลือกประธานและรองประธานนะครับตำแหน่งประธานสภามีความสำคัญกับพรรคก้าวไกลครับ เพราะว่าเป็นคนคุมเกมในสภานะครับโดยเฉพาะวันที่มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ถ้าหากว่ารอบแรกเนี่ยโหวตเลือกคุณพิธาแล้วเสียงไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะครับ ประธานยังพิจารณาให้โหวตได้อีกรอบถ้าประธานเป็นของพรรคก้าวไกลแล้วดูแล้วเสียงอาจจะไปถึงเนี่ยแต่ถ้าเกิดประธานไม่ได้เป็นของพรรคก้าวไกลเป็นของพรรคเพื่อไทย มันก็ไม่สามารถที่จะคุมเกมตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ตัวประธานจะว่ายังไงนะครับเพราะฉะนั้นก้าวไกลเองก็อยากได้ประธานเพื่อไทยเองก็อยากได้ประธานสุดท้ายมันเลยกลายเป็นสูตรที่ยังไม่ลงตัว สิบสี่บวกหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะ ก็คือเก้าอี้รัฐมนตรีสิบสี่คนบวกหนึ่งก็คือก้าวไกลเนี่ยได้หนึ่งนายกรัฐมนตรีส่วนเพื่อไทยบอกสิบสี่บวกหนึ่งบ้างก็คือขอเก้าอี้สิบสี่รัฐมนตรีบวกกับหนึ่งก็คือประธานสภา วันนี้จริงๆต้องมีการนัดหารือเจรจากันแล้วก็ต้องได้ข้อสรุปแล้วนะครับแต่ว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางพรรคเพื่อไทยได้มีการแถลงนะครับว่ายืนกรานว่าตำแหน่งประธานสภาต้องเป็นของเพื่อไทย วันนี้นัดคุยกันระหว่างสองพรรคล่มแล้วก็เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับคุณผู้ชมครับ โดยจริงๆเนี่ยทีแรกบอกจะคุยวันนี้ที่พรรคเพื่อไทย สิบโมงนะครับแต่ว่าล่าสุดต้องมีการเลื่อนออกไปก่อนเนื่องจากว่ายังไม่มีข้อสรุปว่าตกลงแล้วเก้าอี้สำคัญตัวนี้จะเป็นโควต้าหรือว่าไปอยู่กับพรรคไหนกันแน่ระหว่างพรรคก้าวไกลและเพื่อไทยนะครับนี่นะครับ ก็เลยทำให้ต้องมีการเลื่อนการประชุมแปดพรรคร่วมในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนก็คือพรุ่งนี้ออกไปด้วยครับเพราะ แปดพรรคร่วมก็ต้องรอผลการหารือระหว่างพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยในตำแหน่งประธานสภานะซึ่งยังไม่ลงตัว ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับทางพรรคก้าวไกลเองเขาก็มีการเสนอชื่อคนที่จะมาชิงเก้าอี้ประธานสภาก็คือ คุณปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับหรือเรียกว่าหมออ๋องนี่นะครับสสพิษณุโลกจากพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ ก็บอกนะครับบอกว่าขณะนี้คณะเจรจาก็ได้รับ feedback จากสสแต่ละพรรคและสังคมตอนนี้รอให้มีการเดินหน้าเจรจาพร้อมยอมรับว่าเรื่องการเจรจาของคณะดังกล่าวถูกเลื่อนทำให้การหารือของแปดหัวหน้าพรรคก็ถูกเลื่อนออกไปด้วยนะครับ ขณะนี้ตั้งข้อสังเกตว่าพรรคก้าวไกลถอยออกมาหลังจากที่พรรคเพื่อไทยประกาศต้องการตำแหน่งประธานสภาในขณะที่การเจรจาก็ยังไม่สิ้นสุดตราบใดที่ยังไม่มีการโหวตการเจรจายังสามารถเดินหน้าได้แต่ด้วยเงื่อนเวลาบีบทำให้ต้องมีความชัดเจนแต่ต้องให้เวลากับคณะเจรจาซึ่งทางพรรคก้าวไกลก็ได้เตรียมพร้อมสำหรับการทำหน้าที่ประธานสภาเมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยต้องการ เก้าอี้ประธานสภาก้าวไกลจะยอมถอยหรือไม่เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลแปดพรรคเดินหน้าไปได้นายปฏิพัฒน์ ชี้บอกว่าเป็นหน้าที่ของคณะเจรจาและเชื่อว่าจะได้ข้อสรุปทันก่อนวันโหวตเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
แต่ถามว่ามัน
เราจะถอยไหมคะ เพื่อที่ให้การเดินหน้าจับมือจัดตั้งรัฐบาลแปดพรรคให้เดินหน้าไปได้
อันนี้เป็นหน้าที่ของทีมเจรจานะครับ
ดูแล้วจะทันกรอบระยะเวลาก่อนรัฐพิธีไหมคะ
อ๋อทันทันแน่นอนครับครับ
ทันในที่นี้คือได้ข้อยุติที่ลงตัวและคุยกันได้ตกลงกันได้
ก็เอางี้เนาะคือก่อนจะสร้างบ้านลงทุนกันนะเนาะก็ทะเลาะกันเรื่องพิมพ์เขียวให้เรียบร้อยก่อนนะถ้ายังปรับแบบแล้วยังไม่พอใจกันก็ยังไม่ต้องสร้างเนาะแต่สุดท้ายมันต้องมีวันสร้างก็คือวันที่เราเริ่มต้นรัฐพิธีนะครับก็แนวโน้มนะครับแล้วก็ เสียงโหวตที่ประชาชนมอบหมายให้เนี่ยครับยังไงสองพรรคนี้ก็ต้องหาทางที่จะตกลงกันให้ได้อยู่แล้วครับ
นี่นะครับคนนี้ก็แคนดิเดตชิงตำแหน่งประธานสภาทางฝั่งของก้าวไกลนะครับส่วนของเพื่อไทยเนี่ยตามข่าวก็บอกว่าเนี่ยก็คือคุณสุชาติตันเจริญนะฮะ พ่อมดดำส่วนพรรคเพื่อไทยวันนี้คุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคก็ยังยืนยัน ในการที่แถลงเมื่อวานนี้ สิบสี่บวกหนึ่งเนี่ยสูตรนี้ยังยืนยันตามนี้อยู่นะครับโดยหมอชลน่านได้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่งบอกว่า ยังยืนยันในหลักการเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเพราะที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลก็ยังไม่ได้มีคำตอบกลับมาพรรคเพื่อไทยมีสมาชิกพรรคและมีผู้สนับสนุนซึ่งก็ต้องคำนึงถึงยืนยันหลักการให้นำข้อเสนอเดิมไปพูดคุยเท่านั้นและไม่ใช่เป็นมติใดๆเป็นเพียงแนวทางที่ทุกคนเห็นว่าเมื่อมีการวางหลักการเจรจาไว้อย่างนั้นก็ยืนยันไปตามหลักการนั้นไม่ได้เพิ่มหลักการใหม่ใดๆเพื่อไม่ให้กระทบกับการเจรจา
นี้ ไม่แตกต่างจากพี่น้องประชาชน
ย้ำว่าสิ่งที่แปดพรรคและพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลยึดถือโดยตลอด
โดยเฉพาะ พี่น้องประชาชนที่คาดหวัง
ได้ลงนามร่วมกันในบันทึกความเข้าใจคือจะมัดกันแน่นและทำงานด้วยกัน
และมีความหวังอย่างมากนะครับที่จะเห็นรัฐบาล ฝ่ายประชาธิปไตยเป็นรัฐบาลของพี่น้องประชาชน
โดยชูคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้ยังเป็นประเด็นหลัก
ที่แปดพรรค พวกเราได้ประกาศร่วมจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันโดยมีพรรคก้าวไกลเป็นพรรค
ขณะที่อีกคนหนึ่งครับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรวันนี้เดินทางเข้าพรรคนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็
จัดตั้ง
หายหน้าไปเนื่องจากป่วยโควิดนะฮะวันนี้ก็บอกว่าเข้ามาเคลียร์งานนะครับแล้วก็ขอไม่พูดเรื่องการเมืองเฮ่เข้าร้านกาแฟที่อยู่ใต้พรรคเพื่อไทย ดื่มเครื่องดื่มโปรดนะฮะมิ้นช็อกบอกว่าไม่ได้กินมาหลายวันเพราะว่าป่วยโควิดนะครับ ผู้สื่อข่าวก็แซวเรื่องโควิดเนี่ยบอกว่าเนี่ยแหมป่วยหลังคุณพิธาวันเดียวเองนะคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าเออตลกมากอุตส่าห์ไปอวยพรเขาให้หายไวๆแต่ตัวเองติดเองนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็บอกว่าอ่ะตอนนี้มันมี ปัญหาเรื่องประธานสภากันอยู่เนี่ย ทางคุณอุ๊งอิ๊งบอกสั้นๆบอกว่าสู้ๆค่ะแวะมาทานมิ้นช็อก <laughs> คือไม่พูดเรื่องการเมืองนะครับวันนี้นะครับ ขณะที่อีกคนหนึ่งคุณเศรษฐาทวีสินนะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยประธานที่ปรึกษาครอบครัวเพื่อไทยนะครับวันนี้ก็ เข้า ที่พรรคแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะฮะบอกว่า หลังจากที่เมื่อวานมีการประชุมกัน นะก็ได้คำตอบบอกว่าเนี่ยเราไม่ทรยศประชาชนเคารพฟังเสียงประชาชนรับฟังทุกเสียงทั้งสสในพรรคและกรรมการบริหารพรรคแม้จะมีหลายคนพูดกันเยอะแต่สิ่งสำคัญคือธงในการจัดตั้งรัฐบาลต้องไม่เปลี่ยนเราจะได้มีรัฐบาลใหม่นะครับ ทีนี้นักข่าวก็ถามบอกว่าเนี่ยแหมภาพที่ออกมามันเหมือนเป็นการแย่งเก้าอี้แย่งตำแหน่งกันเนี่ยนะครับคุณเศรษฐาก็บอกว่าไม่ได้แย่งตำแหน่งเพราะการแข่งขันเนี่ยมันจบไปตั้งแต่วันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมแล้วตอนนี้เรียกว่าเรื่องรายละเอียดในการพูดคุยก็เชื่อว่าจะสามารถคุยกันได้รู้เรื่องนะครับ ส่วนที่หลายคนเนี่ยกังวลบอกว่าเนี่ยเพื่อไทยจะไปพลิกขั้วทางการเมืองหรือเปล่าเออมีข่าวบอกว่าเนี่ยจะไป โหวตลุงป้อมเป็นนายกจับมือกับลุงป้อมเอาคุณทักษิณกลับบ้านอะไรเนี่ย ทางคุณเศรษฐาบอกไม่พลิกขั้วแน่นอนพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจับมือตั้งรัฐบาลยังมีเวลาอีกอยากให้ใจเย็นๆยืนยันว่าการเลือกประธานสภาครั้งนี้ไม่เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาล เอาเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอน
เข้าใจว่าผมไม่ได้นั่งอยู่ในการในกรรมเรื่องประธานสภาเนี่ยยังพอมีเวลาอีก สามสี่ วัน ผมเชื่อว่าก็น่าจะออกมาด้วย ดีไม่น่ามีประเด็นอะไร ไม่น่ามามีอะไรมาหยุดยั้งการจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยได้
ทำแบบนี้เลย
เราไม่ทรยศหรอกครับผมว่าผมว่าไม่ครับจะอย่างที่ผมเรียนโดยตลอดว่าเราเองเราก็เคารพ เสียงของพี่น้องประชาชน แล้วก็เรารับฟังทุกๆเสียงไม่ว่าเป็นของสสของของกรรมการบริหาร นะครับเราเรา ทุกคนเวลานี้ก็ พูดกันเยอะ นะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องธงเนี่ยต้องไม่เปลี่ยนเพราะฝ่ายประชาธิปไตยต้องจับมือกันแล้วจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
นี่นะครับคุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ยอะ ทาง เอฟ ซี กองเชียร์ด้อมส้มทั้งหลายก็บอกว่าแหมทำไมเพื่อไทยเนี่ย แหมกลับไปกลับมานะเพราะว่าไปดูคำพูดของ รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน คุณภูมิธรรมเวชยชัยคุณอ้วนนะบอกว่าเนี่ย พรรคการเมืองอันดับหนึ่งควรครองตำแหน่งประธานสภาพรรคอันดับสองก็ควรได้ตำแหน่งรองประธานนะครับ และล่าสุดเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนแถลงบอกว่าเนี่ยเรายืนยันสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง ก้าวไกล สิบสี่บวกหนึ่ง ก็คือรัฐมนตรี สิบสี่ นายกหนึ่ง เพื่อไทย สิบสี่บวกหนึ่ง ก็คือ รัฐมนตรี สิบสี่ และอีกหนึ่งคือประธานสภาเพราะเสียงสสห่างกันแค่สิบเสียง นี่นะครับ เรื่องนี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยวันนี้โพสต์ Twitter บอกว่าเนี่ยอยากให้นึกถึงความคาดหวังของประชาชนที่เขาฝากความหวังในการมีชีวิตมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นจากรัฐบาลใหม่ของฝั่งประชาธิปไตยการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาของสองพรรคแกนนำบนพื้นฐานความเสียสละเพื่อประชาชนจึงสำคัญมากในขณะนี้ อย่าทำให้ประชาชนผิดหวังนะครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กประธานสภานะครับ ขณะที่คนหนึ่งครับ คุณจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชน ก็บอกนะครับบอกว่าเนี่ย คือพรรคก้าวไกลเนี่ยได้เสียงเป็นอันดับหนึ่งนั่นหมายความว่าตำแหน่งประธานสภาเนี่ยจะเป็นอื่นไม่ได้เพราะฉะนั้นบรรดาแกนนำพรรคเพื่อไทยทั้งหลายเนี่ยคุณจะพูดกลับไปกลับมาอีกวันละกี่รอบทำแบบเด็กมีปัญหาวันนี้อย่างพรุ่งนี้อย่างเออ เอาเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนที่คุณจตุพรเนี่ยพูดหน่อย
มีความต้องการตำแหน่งประธานสภา ต่อมาก็ ยกคืนให้กับพรรคก้าวไกลและขอรองประธานสภาแทนผ่านไปไม่กี่วันก็เอาคืนอีกนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ชี้ให้เห็นได้อย่างชัดเจนถึงความไม่อยู่กับรอง ตำแหน่งประธานสภาเท่านั้นตำแหน่งนายกยังเป็นตำแหน่งทิพย์ครม.ก็ยังทิพย์อยู่ เพราะว่าเสียงยังไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก
ค่ะ
แต่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่แฟร์กับพรรคก้าวไกลนี่ว่ากันตามเนื้อผ้าเลยนะถ้าพรรคก้าวไกลเนี่ยพิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ย พรรคเพื่อไทยจะคืนตำแหน่งประธานสภาให้กับพรรคก้าวไกล
นี่นะครับ คุณจตุพรเนี่ยบอกนะครับบอกว่าเนี่ยเมื่อประกาศให้พรรคอันดับหนึ่งได้เป็นประธานสภาต่อให้จะประชุมให้ตายคุณก็หนีหลักการนี้ไม่พ้นเดิมทีคุณต่อรองขอตำแหน่งประธานสภาแต่อยู่ดีๆคุณก็ไปยกให้เขาแล้วทำไมประชุมวันนี้คุณถอยกลับไปเอาตำแหน่งประธานสภาอีกนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดถ้าตรงไปตรงมาตำแหน่งประธานสภาต้องเป็นของก้าวไกลเพราะถ้าเป็นของพรรคอื่นแสดงว่าไม่ตรงไปตรงมาหมายความว่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดคือมวยล้มต้มคนดูอันนี้ที่คุณจตุพรพูดนะครับ อีกคนหนึ่งคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะครับ ก็ได้มีการโพสต์เกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับบอกว่า เพื่อไทยรัฐมนตรีสิบสี่ประธานสภาหนึ่งก้าวไกลรัฐมนตรีสิบสี่นายกรัฐมนตรีหนึ่งดูเหมือนดีแต่แฝงความเขี้ยวของเพื่อไทยเพราะประธานสภาของตายได้สุชาติตันเจริญแต่นายกรัฐมนตรีพิธาออกแนวลูกผีมากกว่าลูกคนเพราะสวไม่โหวตให้ตัวแปรสำคัญเพื่อไทยดูคลื่นลมที่ทักษิณเงียบสงบปณิธานลอนดอนเริ่มทันทีที่เครื่องบินแตะพื้นเมืองไทยเกมสลายขั้วให้ประธานสภากลับเป็นของเพื่อไทยผลักให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านให้บิ๊กป้อมเป็นนายกเพื่อไทยเดินเกมสามสเต็ปสามขั้นตอนได้ประธานสภาสุชาติได้บิ๊กป้อมได้เป็นนายกผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเพื่อไทยกับก้าวไกลแยกกันกลายเป็นปลาคนละน้ำผมเคยบอกไว้ตั้งแต่เห็นหมอชลน่านแสดงท่าทีว่าจะรักกันตลอดไป แต่เป็นรักที่ต้องหวาดระแวงอย่างนี้ไม่มีความสุขหรอกครับวันหนึ่งเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนถึงจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินกลืนเลือดไว้วันนี้ไม่ใช่วันของเราแต่บอกได้เลยอายุรัฐบาลอยู่ได้ไม่นานนะครับ แล้วก็ยังมีการไปพิมพ์ต่อในช่องคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยงูเห่าจะเลื้อยเต็มสภาลิงจะรุมกินกล้วยหนูจะวิ่งเริงร่าหมาจะเห่าหอนเพราะหักหลังประชาชน เอ่ออันนี้ก็ เรื่องของประธานสภานะวันนี้นักข่าวก็ไปสอบถามกับ ทางรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อและโฆษกของพรรคก้าวไกลนะฮะวันนี้ก็ ตอบสั้นๆบอกว่าเนี่ยจะเลื่อนการประชุมหารือตำแหน่งประธานสภาเนี่ยไปเป็นวันไหนคุณโรมก็บอกยังไม่รู้เดี๋ยววันนี้คงจะรู้ว่าจะเป็นวันไหนนะฮะ แล้วก็ ขอตัวนักข่าวออกจากวงแถลงข่าวนะครับโดยไม่ได้มีการ ตอบคำถามใดๆเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดนี่นะฮะ ขณะเดียวกัน มีรายงานข่าวบอกนะครับบอกว่า ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยได้มีการเชิญแกนนำทุกพรรคเข้าร่วมประชุมหัวหน้าพรรคแปดพรรคในวันที่สองกรกฎาคมนะครับเช้าวันที่สองซึ่งคาดว่านะครับ การหารือในตำแหน่งประธานสภาก็จะได้ข้อยุติภายในวันที่สองกรกฎาคม เพราะวันที่สามต้องมีพระราชพิธีเปิดประชุมวันที่สี่ต้อง โหวตเลือกประธานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เดดไลน์ท้ายสุดคงจะต้องสรุปให้ได้ภายในวันที่สองกรกฎาคม ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง กรณีเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งวันนี้หนึ่งในสวที่ ตั้งธงมาตลอดว่ายังไงก็ไม่เลือกพิธาแน่ เงียบไปหลายวันวันนี้มาเป็นข่าวอีกก็คือสวกิตติศักดิ์รัตนวราหะ นะฮะ วันนี้ได้มีการพูดให้ความเห็นนะครับบางช่วงบางตอนเกี่ยวกับเรื่องของสวที่จะโหวตเลือกคุณพิธา บอกว่าเนี่ยกลุ่มที่สนับสนุนคุณพิธาเนี่ยตอนนี้เนี่ยน่าจะน้อยกว่าห้าคนแล้ว เอออ่ะเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนหน่อย
ให้สังเกตนะครับให้สังเกตนะครับว่า พรรคที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีนั้น น่าจะมีมากกว่าหนึ่งพรรคผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า คำว่าประชาธิปไตยเนี่ย เอาเป็นว่าสวกิติศักดิ์เนี่ยอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยที่มีพระมหาทรงเป็นประมุขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อ้างประชาธิปไตยเนี่ยผมคิดว่า อาจจะเป็นประชาธิปไตยปลอมก็ได้
นี่นะครับคุณผู้ชมครับสวกิติศักดิ์นะฮะ ก็ออกมาให้ข่าวอีกคนหนึ่งนะบอกว่าเนี่ยแหม ดูแล้วสวที่หนุนคุณพิธาตอนนี้ไม่เกินห้าคนนะครับ แต่ว่าทางเมื่อวานนี้คุณพิธาเองก็ยังย้ำนะบอกว่าเนี่ยยังเชื่อมั่นยังมั่นใจว่าเสียงสวที่สนับสนุนในวันโหวตเลือกนายกนั้นยังเพียงพอนะครับ อีกคนหนึ่งคุณผู้ชมครับที่วันนี้พูดถึงคุณพิธาริมเจริญรัตน์ก็คือสันทนะประยูรรัตน์วันนี้ไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับไปให้ถ้อยคำกับทางกกต.ครับ จากกรณีที่เมื่อวันที่ ยี่สิบเนี่ยคุณสันทนะ ได้มีการยื่นร้องให้ตรวจสอบพฤติกรรมของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลกรณีปล่อยให้นายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคหรือผู้ช่วยหาเสียงของพรรคมาทำร้ายร่างกายเขาซึ่งตัวเขาตอนนั้นเนี่ยคุณสันทนะบอกว่าตอนนั้นตัวเองเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคนะฮะ แล้วก็ยังปล่อยให้คุณชูวิทย์ไปร่วมเวทีปราศัยหาเสียงโจมตีพรรคการเมืองอื่น นะครับ โดยคุณสันทนะบอกว่าเนี่ยอย่างที่สังคมทราบเนี่ยผมกับนายชูวิทย์มีปัญหาส่วนตัวกัน เมื่อจะมีการเลือกตั้ง คนก็อยากเห็นบ้านเมืองเกิดความเปลี่ยนแปลงผมก็เลยมาสมามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลแต่ก็อย่างที่เห็นผมกับชูวิทย์มีปัญหาอย่างที่สังคมรับรู้เนี่ยมีปัญหากันมาก่อนนะครับ แล้ว คุณสันทนะเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจที่ว่าเนี่ย มีการไป ฟังเสียงคุณชูวิทย์มากกว่าเสียงเขาแถมวันที่คุณชูวิทย์บุกไปที่หน้าที่ทำการพรรคก้าวไกลก็มีการปล่อยให้คุณชูวิทย์เนี่ยตรงเข้ามาจะทำร้ายเขาอะไรต่างๆนี่นะครับเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนนะ
ผมก็ร้องในฐานะผมเป็นคนในพรรคผมเป็นสมาชิกพรรคผมได้รับความเสียหายจากการกระทำของนายชูวิทย์ กับกรรมการบริหารพรรคบางคน ที่พรรคก้าวไกล แต่ปรากฏว่า พรรค ไม่ได้ดำเนินการอย่างใดทั้งสิ้นผม ระบุเหตุว่าวันที่สี่พฤษภาคม นายชูวิทย์ กับ นายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล นัดพบกัน ที่ตลาดนกฮูกจังหวัดนนทบุรี แล้วนายชูวิทย์ก็ได้ ร่วม หาเสียงการกระทำผิดของ นายชูวิทย์ เนื่องจากนายชูวิทย์เป็นบุคคลภายนอกแต่ ในส่วนของกกต.ที่ผมยื่นมา เป็นเรื่องของ นายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล และคณะกรรมการบริหารพรรค เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยุ่งยาก ความปรากฏเป็นที่ประจักษ์ กับสังคมและสื่อ ไม่ต้องไปตรวจสอบ ไม่ต้องไปรอก็คุณบอกว่าพรรค นี้เป็นของประชาชน ผมในฐานะสมาชิกพรรค ผมได้ใช้สิทธิ์ของผมผมทำเรื่องถึงหัวหน้าพรรคก้าวไกลตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เรื่องนี้กระบวนการเหล่านี้มันจะจบได้ ภายในของพรรคก้าวไกลหากพรรคเนี่ยได้มีการตรวจสอบในวันโหวต
ในวันนี้คุณสันทนะเนี่ยก็คือมาให้ถ้อยคำนะครับที่ก่อนหน้านี้ได้ยื่นร้องบอกว่าเนี่ยการเลือกตั้งอาจจะไม่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมขัดมาตรา
เพราะฉะนั้น มันล้าวแล้ววันนี้ เขาต้องยกแก้วหนี
ยี่สิบสอง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองกรณีที่มีการปล่อยปละหรือสมยอมให้คุณชูวิทย์ใช้พื้นที่ใช้ชื่อพรรคก้าวไกลปราศัยโจมตีพรรคอื่นเสียหาย เข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ เนี่ยนะก็มีการ
ตัวนายพิธาเอง
พูดถึงประเด็นวันที่คุณชูวิทย์เนี่ยได้ไปร้องที่หน้าที่ทำการพรรค
และก็ จะทำเหมือนเดิม ใช้
ก้าวไกลแล้วก็ขอให้ทางพรรคเนี่ยถอดคุณสันทนะออกจากการเป็นสมาชิกพรรค <laughs>
โอกาส พื้นที่ กระแสของพรรคก้าวไกล โจมตี พรรคอื่น
ดูแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยคุณสันทนะเองก็เกิดอาการน้อยอกน้อยใจพรรคก้าวไกลแล้วก็ลาออกจากสมาชิกพรรคก้าวไกลแล้วก็มาเล่นงานพรรคก้าวไกลนะครับ แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเนี่ย เคยบอก กับคุณพิธาว่าอย่าเดินสะดุดยอดหญ้าหกล้มเองนี่นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับ หมอวรงค์ครับวันนี้ชูกำปั้นอยู่ที่หน้าศาลเลยนะครับหลังจากที่ศาลยกฟ้องในคดีที่ถูกพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับฟ้องหมิ่นประมาทนะครับ นี่ภาพวันนี้นะเนี่ยเนี่ยชูกำปั้น แห่งชัยชนะ บอกว่าเนี่ยศาลยกฟ้อง อ่า ก็เลยไม่ต้องจ่าย ยี่สิบสี่ ล้านแล้วเนี่ยเพราะว่า ทางพรรคก้าวไกลโดยคุณพิธาเนี่ยเขามีการฟ้องอาญาแล้วก็ฟ้องแพ่งนะครับ ฟ้องแพ่ง ยี่สิบสี่ ล้านนะความเสียหายนะครับ ล่าสุดวันนี้หมอวรงค์มารับฟังคำพิพากษาแล้วก็ระบุบอกว่าไม่กังวลใจ เดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่าตอนที่เข้าศาลเนี่ยนะครับสุดท้าย ภายหลังรับฟังแล้วนะครับ ศาลบอกว่าการกระทำของจำเลยเป็นการแสดงความเห็นโดยสุจริตเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ เพื่อปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จึงไม่มีความผิดตามฟ้องและไม่ละเมิดตามคดีแพ่งนะฮะ ทั้งอาญาทั้งแพ่งเนี่ยยกหมดเลยคุณผู้ชมฮะ
มาสู้ทางความคิดดีกว่า
กรณีที่ก่อนหน้านี้ทางพรรคก้าวไกล
คือเนื่องจากเขาฟ้องอาญา
ได้มีการฟ้องหมอวรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีนะครับคดีหมิ่นประมาท
บวกกับแพ่ง เมื่ออาญาเราไม่ผิดศาลยกฟ้องศาลก็พิเคราะห์เรื่องแพ่งว่าก็ไม่ต้องชดใช้
อ่ะเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนหน่อย
ยกไปหมด คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลพวงของการชุมนุมเมื่อ สิบ สิงหาปี หกสาม และก็มีการเรียกร้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีการไลฟ์สู้เขานั้นณวันนี้เนี่ยสิ่งที่ พรรคก้าวไกลเคลื่อนไหวแรงขึ้น ไม่เพียงแต่จะแก้ไขมาตราหนึ่งสอง ไม่เพียงแต่จะอ้างประชาชน สิบสี่ ล้านเสียง รวมทั้งถึงขนาดที่จะเปลี่ยนวันชาติเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เราในฐานะประชาชน ซึ่งเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่ความขัดแย้ง อย่างน้อยเราต้องต่อสู้ทางความคิดกับเขา ผมยืนยันว่าสิ่งที่เราเดินมาเราเดินทางมาถูกทาง ยิ่งศาลพิเคราะห์และยืนยันว่าเราทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญด้วยความสุจริตอยู่แล้ว งั้นเราก็เชื่อมั่นว่าเราจะต้องเดินในทิศทางนี้
นี่นะครับ คือก่อนหน้านี้หมอวรงค์เนี่ยก็ไปกล่าวหาทางพรรคก้าวไกล ในทำนองที่บอกว่าเนี่ย คือเข้าข่ายล้มล้างสถาบันอะไรทำนองนี้เขาก็เลยฟ้องหมิ่นประมาทนะแล้วก็เรียกค่าเสียหายทางแพ่ง ยี่สิบสี่ ล้าน แต่ว่าสุดท้ายวันนี้ศาลยกฟ้อง ปรากฏมีคนหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดี คุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์สสสอบตกนะฮะหมอวรงค์นี่ก็สอบตกนะแล้วก็เต้มงคลกิจก็หนึ่งในสสสอบตก เข้ามาคอมเมนต์บอกว่ายินดีด้วยครับพี่หมอวรงค์คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คนพิษณุโลกเมืองสองแควลูกหลานพระนเรศวรเหมือนกัน <laughs> นี่นะครับ หลายคนก็เลยเข้าไปตั้งคำถามบอกว่าอ่ะ เออคุณเต้นี่ก็ ตอนนู้นก็ตอนที่คุณพิธาได้รับเลือกเป็น ได้รับเลือกใหม่ๆเนี่ยนะครับก้าวไกลชนะเลือกตั้งใหม่ๆคุณเต้ก็ไป ลักษณะก็คือไป ยินดีกับคุณพิธาพร้อมจะทำงานด้วยนู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้ก็มายินดีกับหมอวรงค์นะครับ